ทักษิณก็บอกว่าออกจากบ้านแต่เช้าเลย นั่งรถ ตู้ออกไปก็บอกว่าไปนั่นน่ะ อาจจะไป มอบตัวกับอัยการ เพราะมันมีหมายจับเขาก็ไปมอบตัวเลย แล้วก็จะได้ประกันตัว รีบไปมอบตัวให้เร็วที่สุด เพื่อที่ว่า สลิ่มจะได้ คปตสปปสไม่มีปัญหา ตอนนี้ก้าวไกล ตอนนี้ก้าวไกล ชามนี้มาใส่ ไม่เผาผีกับเพื่อไทย ออกมาโจมตี ทักษิณ เมื่อวานนี้อุ้งอิง นอนกลางบ้านพ่อเลย รู้จักรพันธ์ จำได้ไหมที่ ประมาณ4 เดือนก่อนที่แม่ไป วัดสนามเหนือแล้วถูกไอ้คนที่ดูแลลานจอดรถอะ ตะโกนด่าตะก้องแล้วจะขู่จะทำร้ายอะ แล้วเราก็เลยไม่ไป เราก็เก็บตัวในรถล็อกกุญแจแล้วโทรเรียกตำรวจมา ตำรวจดีมากสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดมา4 คนเลย พันตำรวจโทรองผู้กำกับมาเองนะ กับตำรวจ ผู้ใต้บังคับบัญชาอีก3รวมเป็น4เอารถยนต์มาด้วยเอารถมอเตอร์ไซค์มาด้วย แล้วเราก็ยกเลิกไม่ได้ไปเกาะเกร็ด ปรากฏว่าเมื่อวานไปแม่ค้าปากเกร็ดใจดีมากคนเกาะเกร็ดอ่ะ คนเกาะเกร็ดใจดีมาก ใจดีมาก น่ารัก แล้วเขาก็บ่นกันบอกว่า เดี๋ยวนี้ เกาะเกร็ดอ่ะ คนมาเที่ยวน้อย คนมาเที่ยวน้อย แล้วมันจะไม่เที่ยวน้อยได้ไงอ่ะ ก็คนไปจอดรถวัดสนามเหนือ มันก็ไม่ให้เขาจอดมันก็ไล่เขาแบบ หาเรื่องเขาทะเลาะเขาทำตัวเป็นอันธพาล แล้วคนที่ไปเที่ยวมันต้องไปข้ามตรงเกาะสนามเหนือนั้นเนี่ย ถ้าไปแบบเมื่อวานแม่คือต้องไปเช่าเรือ ไปกลับ400เช่าเรือไปเอง แม่คิดดูแต่ว่าคนไปเที่ยวอ่ะนี่แม่ไปถ่ายทำรายการ แม่ก็กล้าลงทุนใช่ไหม คนไปเที่ยวมันเช่าเรือไป400มันจะไปไหมอ่ะ พี่น้องชาวเกาะเกร็ดก็ต้องรู้แล้วว่า ปัญหาที่คนไปเที่ยวน้อยเพราะอะไร อันนี้ของกินเหลือเมื่อวาน ข้าวของกินเหลือเมื่อ7 วันก่อน อันนี้เป็นหมูเด้งที่เขาทำเป็นชามไง ทำเป็นชาม สนุกมาก แต่ว่า เดี๋ยวจะพาพวกเราไปเที่ยว สะพานนั้นนะเนาะช่างแต่งหน้าก็ไม่มาแต่งหน้าให้อาทิตย์หน้าก็ไม่มา วันนั้นเที่ยววังเสร็จแม่ก็เหนื่อยมากแล้วไปไม่ไหวแล้ว แล้วคนเยอะมาก คนเยอะมาก สะพานพระรามเก้าไง เดี๋ยวเขาจะจัด23 ถึง 25นี่ไง ไอ้ตัวเหี้ยนั่นน่ะที่ว่าอยู่วัดสนามเหนือ แสดงอาการนักเลง รู้หรือเปล่าว่าความเหี้ยของมึงอ่ะ ทำให้พี่น้องชาวเกาะเกร็ดเขาลำบาก นี่ฉันไปเมื่อวานอ่ะ ตลาดวัฒนธรรมเขาดีใจกันใหญ่บนเวทีเขากล่าว ยกย่องฉันใหญ่ คนที่ดูแลตลาดมาส่งฉันขึ้นเรือเรียกเรือให้ฉันเอารถเรียกรถฉันก็เลยให้ข้าวโพดรปภไปถุงหนึ่ง20 บาท ให้คนที่ดูแลตลาดถุงหนึ่งแล้วก็ให้ ขนุนไปอีกถุงหนึ่งถุง30 บาทให้เขาไปทั้งหมดอ่ะ70 บาท ไปเที่ยวกันตลาดวัฒนธรรมโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีก็ได้ ฉันยังไปติ๊บนักร้องเลยดูหรือเปล่าที่ฉันไปติ๊บนักร้อง อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู ก็ประหยัดไง2 วันไปถ่ายทำใช้เงินไปตั้ง20,000ก็เลยประหยัด แต่ก็ไม่สบายเป็นฝีที่ก้น ก็เลยไม่ไปต่างจังหวัดขับในกรุงเทพเท่านั้นเองแล้วก็ให้มันกลับเร็วหน่อย แต่ก็เมื่อวานมันชอบกินตะโก้หม้อแกง ซื้อหม้อแกงซื้อลูกตาลลอยแก้ว แม่ค้าใจดี ให้มา7 ถุง 100ใจดีมาก ซื้อไอ้อะไรข้าวต้มน้ำวุ้นก็ให้ต่อเข้าไงเขาให้ ตะก้องไปหม้อแกง5 ถาด200ถาดใหญ่ถาด40เดี๋ยวแปลกระดาษนิดหนึ่งน้ำมูกไหลกระดาษหมด แม่ไปเนี่ย ชาวบ้านเขาดีใจ <coughs> เพราะว่าตลาดเขาเงียบไง ตลาดเขาเงียบ เงียบมานานแล้ว เพราะอะไรพวกอินฟลูเอนเซอร์มันไม่ไปกันไงมันไปลำบาก อันนี้แม่คุณผู้ชมดู เพราะว่าเกาะเกร็ดมันร้อนใช่ไหมรถไฟฟ้าก็ไม่มีนั่งเรือ นี่คุณผู้ชม เห็นไหม นี่ให้ดูเลย ที่ฉันซื้อมาจาก เกาะเกร็ดเมื่อวาน อันนี้กล้วยน่ารักไหมเห็นไหมกล้วยเห็นไหม น่ารักเนาะนี่อันนี้ไง นี่อลัวอลัว น่ารักน่ารักนี่ดูดิ นี่ น่ารักมากเขาขาย ถาดละ30ใช่ไหม แล้วแม่ก็ต่อเขา บอกว่า4 ถาด100ตอนแรกบอกไม่ได้บอกโอ้โห ฉันอุตส่าห์เช่าเรือไปกลับตั้ง400มารีวิวให้นะเนี่ย ค่าตากล้องอีกค่าน้ำมันรถอีกมันก็บอกให้ เนี่ย ขายถาดละ30เป็นขนมชั้น จิ๋ว ทำตรงนั้นสดๆเลย เนี่ยอร่อย มันหนึบๆหอมดีด้วย อันนี้ เกาะเกร็ดไปซื้อได้เลย ตลาดวัฒนธรรมวันนี้ตลาดวัฒนธรรมท่าน้ำปากเกร็ด เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ มีเวทีให้ขึ้นไปร้องเพลงได้ด้วย ขนมชั้น อร่อยมาก เนี่ยอร่อยมาก สีมันสวยด้วย คุณผู้ชมเห็นไหมน่ารักไหม อันนี้อร่อยกว่าเจ้านู้น ให้ดูกล้วยให้ดูกล้วย ใครอยากกินกล้วยอ้าปาก อ้าปากเลยใครอยากกินกล้วย มีทองคำด้วยนะ เอาอ้าปากกล้วยกล้วย อ้าปากเลยอ้าปากอ้าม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 กล้วย เอกอีเอ็กเอ็กกินไหมลูกรักเอกอีเอ็กเอ็กบอกแม่ทิพย์ตลอดทางสาธุโอ ก็ติ๊บนักร้องนะก็เป็นอาสา ไปนะ เอาละพี่ เอาละครับ ฮะ ธุระอะไรที่ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวคนได้ยินหมด มีธุระอะไรบอกตรงนี้เลยกำลังไลฟ์สดอยู่ เราไม่ได้ทำไปหานั่นเหรอ สายไหมต้องรอด นะ เข้าเพจก็เลย เฟซบุ๊กพิมพ์ว่าสายไหมต้องรอดอะไปหากันจอมพลังเลย หากันจอมพลังมันติดต่อกับบิ๊กโจ๊กไม่ได้ เข้าเพจกันจอมพลังเลย เข้าเพจกันจอมพลังเลย ไม่เอา อะไรเข้ามาใครรังแก ฮะ อิสลามรังแก อิสลามที่ไหนที่เป็นคนไม่ใช่อิสลามเหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวโดนฟ้องนะไปพูดถึงเขาเราไลฟ์สดเดี๋ยวเขาฟ้องเราได้ไง ฟ้องว่าพี่หมิ่นประมาทเขาก็เลยไม่ให้พี่พูดไงวางตรงกล่อง ฉันกำลังไลฟ์สดอยู่ พี่ต้องรอฉันไลฟ์สดเสร็จแล้วค่อยมาพูดเดี๋ยวเขาฟ้องพี่ได้ไง
โอเคค่ะเข้าใจ นั่งคอยนะคะ
เดี๋ยวจะไปส่ง ถ้าไปเที่ยวกันได้นะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ชาวบ้านเขาตั้งใจทำคุณผู้ชม เนี่ยเงินมันจะสะพัดในชุมชนนะ ชาวบ้านจะได้เงิน เงินมันสะพัดในชุมชนไง เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ไปเที่ยวกันได้ตลาดวัฒนธรรมแล้วก็เกาะเกร็ดนะคุณผู้ชมนะไปช่วยชาวบ้านเขา